ลูกตานะเข้ามือซ้ายไม่ถนัด
ไม่ล้วงปากอะ
ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนสายพันมือ ปล่อยสายที่ต้นไม้เลย
ไหนวะ
ข้างหลังอะ
อย่าดึงอย่าดึง
เดี๋ยวผมหักออกก่อนเอ้า เดี๋ยวบังเดี๋ยว บังเดี๋ยวเอา ตอนนี้ครับเทวฤทธิ์กำลังลงไปเอาปลานะครับ ปลานิลใหญ่ครับ ตัวนี้มีสองขึ้นบังเขาบอก
ก็เอาขึ้นไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาปลามาก่อน
โอ้โห
โอ้โหมันก็
ขาด
ฮะ
ลูกขาดไม่เป็นไร
ปล่อยมา
อย่าป้าอยู่
โอ้ยตัวนี้ สุดๆตัวนี้สุดๆ นี่ดู ปลาดูตัวปลา
นี่ยิงเขานี่
โอ้ยกระบอลเลย โอ้ยตาย โอ้โห เอามาเลี้ยงบางไปเอาแตงของผมมาใส่ด้วย ตัวนี้ไม่น่าต่ำกว่า25
นี่อ่ะดูดิ ขึ้นนิ่งๆไม่ยิงได้ไง
นี่ตัวนี้ นี่ของช่างล้ากดมา สวยๆตัวนี้มี2.5 โลครับเนี่ยตัวนี้
ของตลาดเล็กไปเลย
ของตะละเล็กไปเลยนี่ของตะละก็โลประมาณโลครึ่งสองตัว
ไอ้ลูก
เฮ้ย 2 โลต้องมีพี่
ของบางเอา2 โลมีตรงผมประมาณโล5กับตัวเนี้ยประมาณโล5สองตัวแต่ตัวเนี้ย2.5 โลมี ตัวนี้2.5 โลมี ดูมือผมนี่ ตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่ง
ให้ไม่ถือนะเด็กบ้านเด็กบ้าน
ถือดิมิดยกขึ้นตัวใหญ่ยกขึ้นดิ ยกตัวใหญ่ขึ้นดิ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สด ดูกันดิโอ้โหดูนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวแคปรูปไว้หน่อย
เท่เลยเขาอะ
เยี่ยวแตกเลย
คุณวรสันต์สวัสดีครับ ถ้าไม่ลงไปเอาก็ไม่ได้เมื่อกี้มันเพราะมันยิงในกิ่งไม้
ต้องยิงคุ้มครับยิงไม่โดนผมไม่ยิงก็ต้องยิงแล้วครับ
เพราะว่าพุ่ม
จริงๆ
ต้องยิงฮะไม่ยิงยิงก็ลงไปเอา ก็อ่อยพุ่มเอานะฮะ อุ้ยบังทับทิมมาบังทับทิมมา
อยู่ปะ
ยังอยู่ เอาบอลแท็กผมมา ในช่องนี้ช่องนี้เดี๋ยว
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
นี่ไงอยู่ใต้น้ำ
เอาเลยปะล่ะรอก่อนขึ้น
มาไว้มา
เอาแว่นให้บัง
ปากปับ
ตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวบัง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  หยิบลบไปก่อน ทับทิมทับทิม
เอานะ
ไม่เอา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 ตัวเล็ก
โอ้โห
อู้นู่นนู่นเอาปลานิลนู่นบาน ไอ้เหี้ยทับโอ้ยนู่นนู่นบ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 น
ทับทิมตะกี้นี่ขาวจั๊วเลยอ่ะ
นู่นนู่นนู่น ตัวนั้น
โอ้โหปืนยังกะไม่ถูกไม่แรง
เดี๋ยวรอ กดใต้ท้องมันไม่ต้องโอ้ยทับทิมทับทิม
เอาปลานิลดิ
เอาบังเอา โอ้ซ้อนโอ้โห
มันไม่ใหญ่ พูดไม่ได้พูดเล่นแล้วมันยังไม่ใหญ่เดี๋ยวเพื่อนดูตัวใหญ่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน ใหญ่เหรอเอา ทับทิม
มันแกะ
ทับทิมมาบ้าง
พี่ยิงเองนะ กลัวไม่โดนว่ะปืนยิงไง
บ้าเอาถือผมยิงมา
ทีละใจไม่นิ่งพอเดี๋ยวก็นี่
บังกดก่อนนี่ทับทิม
อ๋อทับทิมนี่ว่ะ
รอก่อนรอก่อนเรียกมันตัวเล็กมันตัวเล็ก
เรียกไอ้บูไหม มันยิงสักตัวที่ยังไม่เจอปลากันเลย
ไอ้เม็ดไปเรียกบูมาดิ บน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 
มันตื่นก่อนรู้ไหม ก็ได้ซุ่มอยู่ในป่านั่นมีคน เดี๋ยวนี่เมื่อกี้มันลอยปากต่อยได้
มันมาเนื้อมันก็เข้าเนี่ยทับทิมบ้างขึ้นแล้วบ้างบ้างบ้างขึ้นแล้ว
บ่อยเนอะ
ทับทิม
เดี๋ยวดูมันใหญ่เลยไซส์ใหญ่ๆนี่อยู่นี่นี่ที่น้ำบานเลย
อุนั่นนั่นซ้ายมือเนี่ยเนี่ยถีบน้ำนั่นน่ะ
เป็นมือปืนใจต้องนิ่ง
นั่นน่ะตัวบนตัวบนตัวบนอุ้ย
มาแล้ว ใหญ่เบ้อเลยใต้น้ำ
รอตัวใหญ่ กำลังเข้านะฮะช่วงนี้ฮะ รอก่อนดูบังเลือกลูกไซส์ใหญ่เนอะบังไอตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
เดี๋ยวดิพี่ มันกดดันนี้
ไม่ต้องเอาไปไป มาแล้วตัวมามานู่นนู่น เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวซ้าย รอก่อนรอก่อน
เนี่ย
นี่นี่นี่เอ๊ะหัวหอยหัวโตมาแล้วบัง
รอไซส์สองไปเลยพี่
นั่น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 
อย่างนี้ยังแค่โลเดียว
เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว
รอไซส์สองเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใช้สองอะไรวะ
มันมีเห็นแวบๆแล้ว พอทับทิมสักตัวไหม
เฮ้ยไม่เอาเอาปลานิลใหญ่ดิ
อันไหนบ้าง นี่นะไอ้จุก
รอตรงลงนี่
มันดำมาเบลอเลย
เหรอเอาตัดสินใจเอาเลยงั้นจะเอาตัวไหน นี่ไอ้ใต้น้ำนี่ไอ้ขาวๆอ่ะ
โอ้ย หายากครับโอกาสนี้ครับ
ซ้ายมือ
มีปลาจีนที่เดียว
ไอ้ตัวหน้านี่บ้าง
เอาไปแล้วน่ะ
อุ้ยเล็ก
โหหน่องเลย
เอา
ทับทิมดีกว่าฉันชอบ
มันตัวเล็กนะดิทับทิมมันไซส์ฝ่ามือเองอะ
ไม่เป็นไรนะมันอร่อยนะไปกิน
โอ้เอาได้
ใหญ่มากมาแจ๋วปลานิล
นั่นเนี่ยเอา อุ้ย เอ้ยเอาดิบังเอาดิเอาดิ
ไม่โตไม่ใหญ่พี่ใจเย็น
โอ้ แล้วก็ไม่ดุนะเนี่ยหัวเนี่ย
บอลลำเฉยเฉยเฉย บอลเลอร์เลยตัวนี้
ไม่เหลือหงายท้องปังงาง สุดยอดเห็นไหม
สุดยอดบอลแท็กบอลแท็กปะเนี่ย
<laughs> บอกตัวธรรมดา บอกว่า ระวังขาด
ไม่ขาดรับสายชนะดี
<laughs> ไม่เชียร์
บางเทนะครับยิงหัวทุกตัว
บาง
พาพี่ไป
ทีเร็วเร็วเร็วปิดสลับปืน โอ้ยนี่
ผมใส่ปืนให้เลยใช่ไหม
แชร์ไปฮะแชร์ไป
บางเลนะครับที่ไม่ใช่ว่า
โอเคนะครับ
มีใส่มานะครับ
แก๊งผมไม่ได้อาศัยมา มั่วๆนะฮะ แต่เข้าไปไหม อามิดถือกล้องสายไปหาบ้างเดี๋ยวรีบ
เฮ้ยข้ามปืนไปได้เป็นไรเขานะ
ไปไม่เป็นไรไป
มีถือกระเป๋านี่
ฮะ
น้ำ เอาหมวกด้วย
อืม เบา
เสือลำโพง เอ้า หมวกอ่ะ
โอ้ยมีกล้องมันก็อย่าสายมากสิ
คนก็ยัง
ไปหมดยัง
ฮะ
เดี๋ยวก็มา โฆษณาให้หน่อย มิดลงไปไปอยู่ข้างหลังก่อน
ช่างน้อย ช่างน้อยสวัสดีครับช่างน้อยครับ นอนหลับกันไปสองตื่นแล้วนะครับอันนี้พูดจริงๆนะครับ จะถอดใจแล้วครับ ปลาเพิ่งเข้าครับน้ำแม่น้ำเริ่มนิ่งนะครับ ช่างละนะครับ
รอไหมครับ
ถ้าจะหล่อจริงๆต้องหล่อลงเบ้ยเนี่ย
ไม่ลงบ่อ
ฮะ แต่ไม่เอาแล้วนะตื่นเต้นจัด
ลูกยิงตัวไหน
กลัวยิงไม่โดนอายเขา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เทพบูมาแล้วครับ
มาอีกหนึ่งนะครับ
มุมนู้นบู
ทำไมไม่เจอปลากันเนี่ย
บูตรงนั้นบู
สวัสดีท่านที่มาชมที่หลังนะครับ เดี๋ยวให้ชมผลงานนะครับ อ้าวพีระไปไหนตัวอ่ะ อ้าวพีระ มันไปไหนตัวอ่ะ ตึบตึบตึบเลยนะครับนู่นนะครับกระเด็นไปนู่นนะครับ สี่หน่วยใหญ่ๆนะครับ ใหญ่เท่าหมวกเลยนะครับ นี่นะครับ อ้าวพี่ละจะอะไรบ้างแต่ไม่พูดไม่รู้พูดอะไรวะ ตดไง
ครับ ก็พอได้นะฮะอย่างพรุ่งนี้ใครจะมาก็มาได้นะฮะ
มันยังมันน่าจะเข้า
มันยังเข้าอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าปลาเพิ่งปล่อยได้เมื่อวานนี้วันสองวันมานี้เอง คือมาก็ต้องเข้าพุ่มนะฮะ อย่างสะพานคนเยอะฮะสะพานอยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ40-50ต้องเข้าพุ่มฮะยิงสะพานมันคนเยอะไม่ว่ายิงไกลด้วยมันไม่ค่อยถูก
รางเรียมเนี่ยมันแน่นอนเลย โอ้มะขามหวานกระจัดกระจายเลย
อันนี้ตัวเข้าพุ่ม โหมาเมื่อกี้มากลุ่มใหญ่เลยนะฝูงใหญ่เลยนะ
บอกให้เจอเป็น10
แต่ตัวไม่ใหญ่
เลือกเอาเลย ทับทิมก็เจอไง
เดี๋ยวก็มามันพอมันได้กินไง
เรื่องไปเอาเนาะ เอาเป็นจังหวะเรื่องนี้
ต้องให้มันจะยิงมั่ว หิวข้าว <laughs> หิวข้าว ใส่เสื้อตัวนี้ละหมานไอ้นี่ไอ้เม็ดบอกใส่เสื้อช่างละละหมาน
เราซื้อน้ำเลี้ยงไว้นะเหมือนชงหน้าดูเลย
ชงหน้าดูเลยมันโกไม่ได้มารอบหน้าชงหน้าดู
น้ำเริ่มขึ้นใหญ่แล้ว
สวยเลย ยิ่งขึ้นยิ่งเข้าพุ่มน้ำมันยิ่งสูงขึ้นมันยิ่งเข้าพุ่ม ผมไปทันไหมมาครับทันครับ
ใครอ่ะ
ตังน้อย ทันครับ
มาแล้วครับอย่างน้อยก็มี
ตัวก็มีโลครึ่งขึ้นนะฮะโลครึ่ง2 โล
ปลาสำรองแล้วช่างน้อย
มีปลาสำรองให้กินแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม30 กว่าท่าน
ทีแรกติดเซฟก็ได้
ดีแล้วที่ติดเซฟอ่ะเพราะว่าที่จะยิงไอ้ตัวไหนตัวเดียวกันหรือว่าตัวใหม่ตัวใหญ่
ตัวนี้ เนี่ยมันถอยจมแล้วมันลงลึกแล้ว
โอ้ โน่นฮะหัวอาหาร โน่นหัวอาหาร
ดูจะใส่ขวดด้วยนะไม่เปลืองเห็นปะ
โน่นหัวอาหาร
ผมฉันน่ะใส่ขวดอยู่เลย
โน่นหัวอาหารนะ น้ำก็ใสฮะช่วงนี้น้ำใส
ต้องเล่นอย่างนี้ครับไม่งั้นสู้กับ ไอ้สักวาดไม่ไหวนะครับ
สักวาดบานทุ่งเลย
กินอาหารช่างละหมดไป5 โลได้แล้ว
หัวอาหาร ซื้อมา2 แก๊งกระสอบหนึ่งครับแบ่งคนคนละครึ่งกระสอบ
ดีปะ
ถ้าใครว่างพรุ่งนี้ก็มาได้ฮะมาก็มีตัว
พรุ่งนี้ก็เข้าอีก
เข้าฮะเพราะว่าปลาเพิ่งปล่อยแค่วันสองวันเอง
มันก็
ปลามีแต่ไซส์โลครึ่งเท่านั้นฮะ ใหญ่ฮะถ้าปลานิลนะ
มัน
ฟางนู้นพี่ชัยเขายิงน่าจะ3 โลขึ้นนะฮะตัวนั้น ใหญ่มาก ปลาแรดของไอเอกที่ว่า2 โลกว่าๆนี้ไปสู้ปลานิลไม่ได้ เอา อะไรวะนะ
อันนี้ปลา
เอาดิ
มึงต้องเฉยๆเดี๋ยวมันก็มา
โอ้หายน้ำวูบไปเลยวะ
มึงรอให้มันเข้าฝูงเลยเลือกเอาตัวใหญ่ ไอเอกโดนหลอกนะครับไม่รู้ว่าแก๊งไหนหลอกไอเอกบอกว่าตรงนู้นเยอะหลอกเอาที่อีกครับ
เอกถูกหลอกน้องถูกหลอกบอกว่าตรงนู้นปลานิลไซส์ใหญ่ๆ หนีมาที่โดนยึด
ว่าแล้วมันเด็ก
น่าจะได้ปลาไอ้นี่ปลาแรดไปแล้ว
แม่เขาบอกว่า
ไอ้ลุงหนูวันนี้หนูโดนหมาปวดมันเนี่ย
เนี่ย
ลุยจังเด็ดหมดเลยค่ะพี่เอก
อะไรตรงที่ไอ้บูอยู่ไม่เข้าสักตัวเดียว
มันเป็นแบบมันโล่งเกินบาง
ที่ไอ้ยุดมันยังน้อยอยู่
ถือวลิตกดไป3มานะวันนี้ผมทีเดียว แล้วก็ หายเลย
วันนี้ไม่สู้บนสะพานไม่ไหว
สะพานคนเยอะครับ สะพานมีแน่ๆ50 คน
วันนี้มานั่งหลบร้อนนะครับ
ผมนั่งหลบร้อนกันยิงสบายๆยิง ในกลุ่มฮะยิงในกลุ่มกันเองมาด้วยกันก็ ไปก็แบ่งๆกันกินอยู่แล้วคือไม่แย่งไม่อะไรกันแต่ถ้าบนสะพานต้องไว ไวไม่ว่าไวยิงไม่แม่นอีกก็ ไม่ได้แดกเหมือนกัน
เฮ้ย
ไอ เอกด้านซ้ายอ่ะ ไอตรงไอ้นั่นอ่ะ ตรงที่ล่มถล่มลงไปในเอกหวานหัวอาหารลงไปตรงนั้น
นั่นน่ะ ปลานิลทั้งนั้นแหละเอกมันขึ้นเหมือนฮะ มันขึ้นเหมือนปลาตะเพียน
อ๋อไอ้บูจ้องอยู่ใช่ไหม
ลุงล้นขึ้นนี่นะ
ถ้ายิงติดแล้วลงน้ำมาเองนะเว้ย
ลุงล้นขึ้นนี่นะ
อะไร ลูกดอก คนที่ทำมาช่วยอะเพราะเยอะอะไรหนักๆหน่อย ไอ้ตะปุ่มขาดแม่ง ดีไม่ได้ทำให้ขาด
อะไรวะบังอะไรวะบัง ใช่ไหมข้อได้เปรียบของไอ้รางสั้น ดูเซฟด้วยนะเดี๋ยวก็กดหัวปักคำปับมาเอา หงายท้องตัวนี้ก็หงายท้องจ้า
ไอ้สองตัวไอ้แม่ลงไปเก็บตัวดิ ไอ้ตรงโอ้ย
ยิงซ้ำป่ะ
เหี้ยกี่ตัวกันแน่เนี่ย
ซัมบ้า เฮ้ยระวังขาดบ้างระวังขาด
ไอ้ลุงซ้ำป่ะ ไอ้ลุงยิงซ้ำป่ะ
ดึงอย่างนั้นเดี๋ยวก็ขาด
ไอ้ลุงเอาปืนมา
ไอ้อ้อม
เฮ้ย
สองตัวได้สองตัว เพราะว่ามันมีสามว่ะ
สองตัว ฮะ
ตัวนี้ลูกดอกถากหัวนี่
เพียงมาเพียงมา
นั่นดูนู่นนี่โดนลูกดอกแตกตายอยู่ด้วย
ดูไงโดนลูกดอกกระต่าย <laughs> แรงไม่แรงไม่รู้แต่ ลองปืนมีเอาปืนเข้ามา
ตัวไม่ใหญ่ว่ะ แต่เอาแล้ว เราไม่เน้นตัวเราเน้นตัวมัน
สวย
ไอ้ตรงนั้นโดนลูกดอกเฉียวๆก็ตาย
สองเลยเป็นไงนี่
เออ ปืนช่างละเป็นไง
เป็นไง
อุ้ยเดินข้ามไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าขอแม่แดงคำอ่ะ
เฉียวๆก็ตายนะครับดูนะ
เฉียวๆก็ตายฮะ <laughs> เฉียวๆก็หงายท้องนะอนุภาพ
ตัวไหนตัวนี้
เร็วๆรีบดิ เอาสายผมขึ้นมานี่ยิงไอ้ตัวของแกนั่นแหละของผมมาแหละเพราะว่ามันเล็กมันถอดได้ อะไรวะ <laughs> ใหญ่เลย เลย
แล้วแค่จะยิงทำไมเนี่ย
นี่คือเรายิงสั้นๆนะฮะ
ลูกมันดึงง่าย
ท่านผู้ชมที่ยังเข้ามาไม่ทันเมื่อกี้เดี๋ยวผมพาไปดูไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้อันนี้ลูกมัน
อันนี้ต้องยิงแล้วครับเวลามันจะหมด ยิงเฉียวๆก็ตาย
ยิงไม่หมดละโมง
เอาเหี้ยตัวนั้นโอ้ยไปแล้วเว้ย ผู้ชมที่ <coughs> ยังมาเมื่อกี้ยังมาไม่เห็นปลา ดูตัวนี้ฮะนี่ ดูตัวปลา
ต้องพูดให้คุณฟัง ผมไม่ใส่กระสุนยากกว่ายางตึงเนี่ย แต่ไม่ค่อยถนัด
โอ้ก็ยัดลูกดอกผ่านมา
ฮะ เอาที่เรา
ใครที่ยังไม่เห็นนะฮะ เอาขึ้นดิบัง ขึ้นปืนผมมาเลยมันค่อยยิงง่าย
เอาแยกชุดเลยนะ
ไม่ เมื่อกี้หวดจะเอาตัวใหญ่ไอ้ตัวเล็กเสือกมาขวางทางปืน เลือกเอาตัวใหญ่นะ ว่ามันเข้าแล้ว
ยิงนี่ครับ เอกอาหารกูต้องเช้าอยู่นี่เลย
ไม่น่ามาเลยถ้าเอกจะมาพี่ว่าจะไปแล้ว
ฉันก็จะไปเข้าปลาแรดว่ะ
เพราะว่ามันตรงนั้นน่ะเหมาะมากปลาแรดนะ
เรียกปลานิลมันไม่เข้าเลย
ปลาแรดอยู่ตรงนั้นโอ้โหเยอะแยะ
ใจจะยิงปลาทับทิมด้วยซ้ำสักครึ่งโลก็เอาเลย
คือแป๊บที่มันก็มีอะตรงนั้น
ปล่อยแค่ตรงนี้พอแล้วเอื้อมตายอย่างนี้
ไม่ให้มันออกไปข้างนอกมันจะตามเข้ามา สังฆวาสมันกินมันได้ตื่นสังฆวาสมันก็เข้ามามันเห็นสังฆวาส
ยิงต้นไม้ติดเซฟด้วย
ปลดเลอะเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็กดง้างขี้แตกหนูสังฆวาสบานเลย เดี๋ยวให้รอดูที่ใจฮะ
สัก10 ตัว
ข้อได้เปรียบของรางสั้น รางตัวนี้อยู่ที่
ไอ้ลุงปล่อยทำได้
มิดเดียว ชักอยู่65แต่ตัดยางสั้นหน่อยตัดยางอยู่
เกี่ยวด้วยนะรางสั้น
18 18 18 10 18 19 เซน
เออไอ้ลุง
ยางตึงเลย
ทำไมให้หนูจะทำออนแค่เนี้ย
นี่ไอเม็ดเอาแค่นี้แหละ
พี่หยาดเหงื่อในพี่อะไรนะ
พี่ลาน
พี่ลานไม่มาด้วย ออกทริปด้วยกันสักครั้งเราพี่ลาน FC ผมเลย แต่ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันเท่าไหร่ไม่ค่อยว่าง
นี่ชื่อนี้ไม่มีแห้วใน RA นี่
ชื่อนี้ไม่มีแห้วชื่อตัวนี้บางบอกไปไหนก็หมาน
ไอ้เหี้ยเม็ดมันก็ใจพูดนะ
มันฟังที่เราพูดกันไง
แต่มันก็เลาะแดกเก่ง
มาแล้วจะมาแล้ว แป๊บมาแล้ว ไอ้ที่ขึ้นน้ำเมื่อกี้ใหญ่เหรอไอ้ที่ขึ้นตรงเนี้ย เห็นขึ้นน้ำบุ๊บ
ก็รุ่นนี้แหละพี่ปลามันขึ้นกินจนตื่นแล้วมันถีบน้ำแรง แม่งไปอ่อยตรงนี้เลยเพื่อกูเห็น
ให้มันไหลมาให้มันไหลตามมา เพราะว่าสังฆวาสมันกินปั๊บแล้วมันก็จะตามมาตามมา
งั้นปล่อยไว้ ยิงปลาเข้าแล้วไม่ทะลุต้นไม้ดีเท่าไหร่ด้วยเนี่ยแจ๋วดีว่ะ
มันก็แค่ทะลุปลาไงบัง
นี่ทะลุปลา
เพราะว่าถ้ายิงใกล้ๆถ้าของบังติดพื้น
สองลูกแล้วทิ้งกัน
ผมมันแค่ทะลุปลาแต่มันไม่ไปปัก ไม้ปักอะไรแรงเพราะว่าเส้นเดียวเราเอาแค่ยิงแค่ 4-5 เมตรนี่ทะลุทุกตัว
ไอ้ลุงบอลบานนอกกับยายจอยิง
มืดเอาน้ำให้ชลากินหน่อยน้ำเราอยู่รถอีกเหลืออีกขวดนึงไหมเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยเหลืออีกขวดนึง
แล้วไอ้ลุงเนี่ยคาราบาวไปไหน ปลาทับ
แต่มา
ไอ้ลุงเหยียบด้วยเสียได้จัดโอ้โห
บอกเลยบอกพี่ใหญ่บางเทชื่อนี้แห้วยาก เอก เอก
ครับสวัสดีครับ
เอก บอกพี่ใหญ่ด้วยบางเทชื่อนี้แห้วยาก
วันพระครับทิศอ๋อไอพี่ลานบอกวันพระครับทิศ เขาปล่อยวันพระพอดี พี่ลานก็ต้องมาวันอาทิตย์ด้วยวันหยุด ถ้าวันธรรมดาก็มาไม่ได้อีก
เขาเรี ยกว่าแสวงบุญพี่ลาน
แสวงบุญมาแสวงบุญ
มึงเอาโทรศัพท์กูเปิดโทรหาพี่ใหญ่อะ โทรศัพท์ไปอีกเลย พวกนี้มีอีกทีละมาเข้าอีก
มันมีถ้ามาก็มันเข้า แต่ต้องใจเย็นหน่อยแค่นั้นแหละ
ใช่
เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ใครว่างก็มาได้ฮะ
เย็นไม่เย็นมานอนไปแล้วอ่ะนอนจริงๆหลับจริงๆ
ผมนอนไปรอบหนึ่งตอนเช้าอ่ะ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ตะเวนเดินหากันอีกแล้วก็ อ่อยทิ้งไว้เรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ต้องปลาต้อง
โลค่ะ
ตัวใหญ่ๆน่าจะมี2 โลครึ่ง
เอาถือมั่ง ตัวใหญ่
ยิงไม่ไกลนะยิงแค่มิด2 เมตรนะฮะ ปลาอ่อยแล้วก็ เข้าพุ่มมันก็ยิงง่าย เพราะว่าปลาปล่อยแล้วมันหิวอาหาร
บลาละปืนศูนย์ไปไหนแล้ว ขายทิ้งไว้แล้ว
เป็นศูนย์อยู่บ้าน
ไม่เอามา
มันเกะกะ มันยิงไม่เหมือนเลงรางเราหรอก โอเคฮะยังไงเดี๋ยวเอาลงให้ดูอีกทีนึงแล้วกันฮะแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ